สวัสดีครับ ชลพีฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมไก่รุ่นๆนะครับ ชุดนี้สวยมากนะครับ ชุดนี้นะครับ ไก่รุ่นอายุ 4-5 เดือนนะครับ 4-5 เดือนนะครับ ชุดนี้นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆไม่มีตำหนิสักตัวนะครับ ชุดนี้ ตัวผู้2ตัวตัวเมีย2ตัวนะครับ เอามาเปิดแบ่งนะครับ คู่ละ 1,500 นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ชุดนี้นะครับ สวยมากนะครับ สายพ่อจะเป็นเยียพรสวรรค์นะครับ ของสมีสุวรรณนะครับ สายแม่นะครับ เขาลือลั่นนะครับ จะเป็นเขาลือลั่น ขนมครกเยียเขียวใหญ่นะครับ สายแม่เขานะครับ ชุดนี้นะครับ สวยๆนะครับ เผื่อมีพี่น้องสนใจนะครับ ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ไก่ลอยดีนะครับลอยดีหุ่นดีนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดลอยนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ สวยๆนะครับ ตัวเมียก็สวยมากนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียอีก1 เดือนน่าจะไข่แล้วนะครับ ตัวผู้ก็รุ่นๆนะครับ ให้ชมนะครับ ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ใครสนใจนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับ ชุดนี้รอดตายแน่นอนนะครับ อีกไม่นานก็ใช้งานได้นะครับ ชุดนี้ สวยๆนะครับ ใครไปใครได้นะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ ครับยังไงก็ฝากพิจารณานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ